คุยหลังดูบัวขาวกับทางหานเหวินเป่านะครับผมซึ่ง แมตช์นี้นี่ อันที่จริงก่อนหน้านี้คือชอบดูบัวขาวมากนะผมแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ผมแบบหายไปไม่ค่อยได้ตามบัวขาวเลยนะครับและคราวนี้เพิ่งจะมาดูเว้ยแล้วก็แบบมาเจอกับทางหานเหวินเป่านะครับผมนักชกจากจีนที่แบบโอ้โหอายุห่างกันอยู่15 ปีนะ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยครับผมว่าบัวขาวนี่ รู้สึกว่าเหมือนกับ จะดูช้าไปแล้วดู ถ้าเกิดใครได้ดูนี่ก็คือรู้แล้วว่าบัวขาวนี่เริ่มช้าแล้วคือช่วงยกแยกนี่คือแบบเครื่องยังไม่ติดแบบหมัดนี่เขาแทบจะไม่ได้ค่อยออกเท่าไหร่ครับผมมีแต่แทงเข่าแทงเข่า แล้วพอแบบ หมัดของทางหานเหวินเป่านี่โอ้โหมาเป็นพายุเลยชนิดที่ว่า นี่แบบมวยจีนแท้เลยครับผมเพราะว่า สไตล์ของจีนนี่ก็คือแบบนักชกจีนนี่มันจะออกหมัดแบบเร็วๆอะไรประมาณนี้ แต่พอแบบ บัวขาวแบบช่วงแรกๆนี่ก็อาจจะยังเครื่องยังไม่ติดซะเท่าไหร่ครับผมเหมือนยังไม่ตื่น แต่พอคู่ช่วงท้ายยกแรกนี่ดูเหมือนเริ่มจะตื่นแล้ว พอมายกที่สองนี่แบบใส่แบบจัดหนักจัดเต็มแบบแทงเข่ารัวๆแล้วครับผมแล้วหานเหวินเป่านี่จากที่แบบเคยรัวๆในช่วงยกที่1นะครับผมพอมายกที่2ช่วงท้ายๆนี่เริ่มหมดแล้วเริ่มจะหมดแล้วแบบโอ้โหเริ่มจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าบัวขาวนี่แบบได้แทงเอาแทงเอาเลยนะแบบแทงเข่าเอาอ่ะ แล้วพอมายกที่3นะครับผมก็แบบอาการนี่ชัดเจนเลยทางหานเหวินเป่าแบบว่าโดนอาบัวขาวนี่ต่อยต่อยต่อยอย่างเดียวเลยครับผมอย่างที่คนภาพบอกอะแบบว่า หมัดของบัวขาวนี่แม้ว่าจะไม่เร็วนะครับผมแต่ว่าเข้าทีแบบเน้นๆเลย ซึ่ง เหล่านักชก ยุครุ่นใหญ่นะครับผมก็คือรุ่นใหญ่ๆนี่ เขามักจะแบบมีสไตล์การต่อสู้แบบนี้นะก็คือแบบว่าไม่ก็ชอบออกหมัดแบบเยอะๆแบบว่าขอสักทีเน้นๆเลยอะไรประมาณนี้แบบไอคนที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือทางฟลอยด์เมเวเทอร์อ่ะที่แบบเห็นได้ชัดเลยแบบ ก็คือว่าพี่แกนะครับผมฟลอยด์เมเวเทอร์นี่ ออกหมัดแต่ละทีนี่ก็คือแบบขอสักทีหนึ่งเน้นๆแบบไม่ได้ออกรัวเยอะๆแต่ขอสักทีแบบเน้นๆอะไรประมาณนี้ซึ่งทางบัวขาวก็เป็นอย่างนั้นครับผม โดยที่โอ้โห แม้ว่าอายุจะห่างกัน15 ปีนะผมแต่ผมก็รู้สึกว่าหมัดของบัวขาวนี่ก็ยังหนักหน่วงแต่ความเร็วนี่ก็ยอมรับว่าผมว่าบัวขาวนี่เริ่มช้าลงไปแล้วเริ่มจะ ตามรุ่นใหม่ไม่ทันแล้วนะครับผม แต่ว่า พอยกที่3นี่แบบมีฉากที่ทางบัวขาวนี่ต่อยหมัดแบบเน้นๆเข้าหน้าหานเหวินเป่าแบบทีสองทีอ่ะแล้วบวกก้านคอไปอีกทีนึงนะโอ้ชนิดที่เรียกว่าถ้ามีต่อยก4ยก5ผมว่าหานเหวินเป่าอาจจะอยู่ไม่ครบยกนะผมน่าจะไปเรียบร้อยผมคิดอย่างนั้นนะแต่ก็ให้แฟร์นะเผลอๆแบบเข้ายก4ยก5บัวขาวอาจจะหมดแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่ว่า ถ้าหากถามว่าบัวขาวสมควรเป็นผู้ชนะไหมก็สมควรครับผมแมตช์นี้บัวขาวสมควรเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน แล้วบัวขาวก็ได้ชนะคะแนนไปนะก็สมควรนะครับผมเหมาะสมกับตำแหน่งชัยชนะในวันนี้เพราะว่าหาเหมือนเป่าช่วงหลังๆมันหลุดจริงๆอ่ะมันก็แบบบัวขาวเน้นๆจะสักที2ทีไปเรียบร้อยครับผมสำหรับทางบัวขาวบัญชาเมฆก็